อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม อันนี้เดี๋ยวต้องให้คุณผู้ชมตัดสิน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกรณีถ้าจำกันได้นะฮะที่บุรีรัมย์มีกรณีของเวรเปล
อ่า
ที่โรงพยาบาลที่บุรีรัมย์กับคุณป้าท่านหนึ่ง ตอนแรกเนี่ยคุณป้าเขาบอกว่าเอ๊ะไปกดเงินเข้ามาหรือเปล่า สุดท้ายมามันเป็นระบบ ATM ขัดข้องนะฮะ
อืม
ปรากฏเรื่องของการกดเงิน ATM มีอีกแล้วครับ เที่ยวนี้เป็นกรณีของผู้ป่วยไตวายที่เขาวานให้ญาติผู้ป่วยเตียงข้างๆเนี่ย ไปเช็คยอดเงินจากตู้ ATM หน่อยว่ามีเงินเยียวยา 5,000 บาทเนี่ยเข้ามาหรือเปล่า แต่พอไปเช็คปุ๊บปรากฏ มีญาติเนี่ยมาแจ้งบอกว่าเงินเข้ามาแต่ไม่ได้เข้า 5,000 นะ เข้ามาแค่ 2,000 เขาก็เลยไปแจ้งตำรวจนะฮะ
อ้าว แล้วหายไปไหน3,000อ่ะ เออ
ล่าสุดตำรวจออกหมายเรียกเข้าให้ปากคำแล้วนะครับ นี่ครับ ภาพวงจรปิดของโรงพยาบาลนางรองครับ พบ ผู้ชายคนหนึ่งที่เขาถูกกล่าวหาว่าไปกดเงินเยียวยา 5,000 บาท เดินเข้าออกตึกของโรงพยาบาลเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตดูนะ มีคนเดินเข้าออกตึกโรงพยาบาลอยู่แถวหน้าโรงพยาบาลด้วย ซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นวันเดียวกับที่เขานำสมุดบัญชีไปปรับดู
ค่ะ
เป็นผู้ชายเสื้อสีชมพูนะฮะ ปรากฏไปเช็คดูในบัญชีเนี่ย ชมพูคนนี้คือเดินเข้าออกมาจริง ๆ นะ แต่เรายังบอกเขาไม่ได้นะว่าเขากดเงินไปจริงหรือเปล่า แต่พอไปดูข้อมูลจากบัญชีเนี่ยปรากฏว่า คุณผู้ชมมีการถอนเงินจากบัญชีไป 3,000 บาทในวันที่ 22 เมษายนจริงนะครับ ผู้ป่วยคนที่เขาไหว้วานเนี่ยคือนายณรงค์ศักดิ์คล้ายกระแสอายุ 47 ปี เขานอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยอาการโรคไตที่นางรองเนี่ยนะฮะ เขาบอกได้ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันได้ 5,000 บาท 3 เดือนปรากฏมีเงินโอนเข้ามา 5,000 เขาก็เลยขอไปให้เช็คดูให้ชัวร์หน่อย ก็เลยไหว้วานทางญาติผู้ป่วยเตียงข้างๆเนี่ยซึ่งเป็นชายอายุ 30 ปีครับเขาเอาบัตร ATM ให้ไปกดดูว่ามีเงินเข้าหรือยัง นะฮะเพราะว่าข้อความเนี่ยมันเข้ามายืนยันแล้วว่าได้รับสิทธิ์ไง ผู้ชายคนที่เป็นญาติของผู้ป่วยเตียงข้างๆเนี่ยก็เลยไป เหมือนไปเช็คดูให้แล้วตอนมาแจ้งบอกว่าอ้าวคุณพี่มีเงินเข้ามาแค่ 2,000 เองทีนี้เขาก็ไม่แน่ใจฮะก็เลยไปสอบถามผู้รู้ เขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าเป็นไปไม่ได้ถ้าเงินเข้ามาของโครงการเยียวยา
อืม
5,000 บาทเนี่ย ต้องเข้ามา 5,000
มันจะมาเข้ากับปีกปอยไม่ได้
แอบกดไปหรือเปล่า 3,000 นะฮะก็เลยให้น้องสาวไปร้องทุกข์กับทางตำรวจที่สภ.นางรองบุรีรัมย์ให้ช่วยติดตามมาสอบปากคำและล่าสุดคุณผู้ชมเจ้าของคดีออกหมายเรียกมาแล้วให้ผู้ชายที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมาให้ปากคำนะครับเพราะว่าทางผู้เสียหายก็คือนายณรงค์ศักดิ์ที่เป็นคนป่วยโรคไตเนี่ยนะฮะเขายื่นบัตรให้นะครับแล้ววันนี้ทางปลัดอำเภอครับที่นางรองเนี่ยก็ลงพื้นที่บ้านหนองโพที่อำเภอนางรองนะครับซึ่งเป็นบ้านของครอบครัวคนที่ถูกกล่าวหาว่าเอาบัตร
เออ ค่ะ
ATM ของผู้ป่วยเนี่ยไปกดแต่ปรากฏตอนที่ไปตรวจสอบไม่เจอตัวครับ
ค่ะ
เพราะว่าทางญาติเนี่ยก็บอกว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาขับรถไปส่งของที่ต่างจังหวัดอีก 1-2 วันเนี่ยจะเดินทางกลับมานะฮะ พอไปถามทางพ่อตาของผู้ที่ถูกกล่าวหาก็บอกว่าโอ้ยตอนไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลลูกเขยเนี่ยดูแลอย่างดีไม่มีทางหรอกนะที่จะไปกดเงินแล้วก็ยืนยันว่าครอบครัวตัวเองไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินลูกเขยเองก็มีงานทำมั่นคงเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วอย่างเป็นคนชอบทำบุญด้วย จะไปกดเงินของชาวบ้านเขาออกมาได้ยังไงไม่มี
มันก็มีสองทางแหละถ้าไม่เอาไปจริงใช่ไหมก็แสดงว่าระบบขัดข้องอีกเป็นทั้งสองอย่างนะแต่ว่าท้ายที่สุดต้องอยู่ที่การตรวจสอบของตำรวจดูนะมันมีข้อมูลอยู่แล้วนะคะ
ครับ โอ้